เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับรายการเกมโชว์ด้านวิชาการแพทย์ เพื่อค้นหาสุดยอดนิสิตนักศึกษาแพทย์จาก 19 สถาบันแพทย์ชั้นนำของประเทศ แข่งขันวัดความรู้ด้านออร์โธปิดิก กระดูกและข้อแบบเจาะลึก เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมทุนการศึกษาสูงสุด 100,000 บาท ในรายการ The Bone เก่งเข้ากระดูก by ศิริราชโดยรายการค่ะจะออกอากาศทุกวันพุธเวลา 20:05 น.ทางช่อง Workpoint 23 เริ่มออกอากาศวันแรกวันพุธที่ 17 กันยายน ดำเนินรายการโดยพระเอกหนุ่มซีศิวัฒน์ค่ะ
รายการนี้เราอยากจะให้มีพื้นที่ให้นักศึกษาแพทย์ได้มาแสดงศักยภาพกันนะครับ ซึ่งการแข่งขันการท้าทายเนี่ยพวกนักศึกษาแพทย์เนี่ยชอบที่จะเปลี่ยนความท้าทายเป็นความสำเร็จ แล้วก็ทำให้การเรียนการสอนวิชาการที่เราอยากจะท้าทายของนักศึกษาแพทย์ให้แสดงศักยภาพแสดงความสามารถได้มีพื้นที่ สิ่งที่เราขอได้รับความร่วมมืออันดับแรกเลยคือเราขอ Workpoint เลยครับ เพราะว่าณชั่วโมงนี้วันนี้ Workpoint ทำหน้าที่ในการที่จะสื่อถึงเรื่องของโดยเฉพาะเกมโชว์หรือ หันให้ศักยภาพสาระและก็ความบันเทิงเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ ก็เลยได้ขอติดต่อประสานกับคุณปัญญานะครับว่าขอความร่วมมือเรามาสร้างพื้นที่เวทีให้นักศึกษาแพทย์ได้ พิชิตความท้าทายนั้น กันดีกว่านะครับ เพื่อเขาจะได้มีองค์ความรู้ว่าเขามีความสามารถ เป็นเช่นใดได้ แล้วก็ศักยภาพเขาเป็นระดับไหนการได้มีเพื่อนใหม่ด้วย ได้มีเวทีใหม่ด้วยและความรู้ที่เราได้ถ่ายทอดผ่านการแข่งขันก็จะสู่ประชาชนที่ติดตามรับชมพร้อมสาระทั้งบันเทิงด้วยครับ
รูปแบบรายการนี้ก็จะเป็นการเข้าใจไม่ยาก แต่ว่าเป้าหมายอันนี้ยิ่งใหญ่มากเพราะอาจารย์หมอกิรตินี่ก็เป็นผู้ที่ ในวงการแพทย์ก็จะให้ความยอมรับ แล้วท่านก็มาให้ความรู้ให้กำลังใจกับนักศึกษาแพทย์เข้ามาอีก เพราะฉะนั้นการที่บอกว่านักศึกษาแพทย์เมื่อมี โปรเจกต์นี้แล้วทุกคนก็ตื่นเต้น อันนี้เป็นผลดีของประเทศไทยเลยนะ เพราะว่าหมอไทยเรานี่เก่งระดับโลก แล้วถูกพัฒนาโดยหมอผู้ใหญ่ อาจารย์หมอต่างๆเนี่ยให้กำลังใจกับหมอน้องๆ ว่าที่หมอต่างๆ เหล่านี้ เพราะฉะนั้นการที่เลือก Workpoint มาเป็นพื้นที่ แล้วก็เป็นโอกาสที่จะคิดรูปแบบนะให้คนดูได้ดูง่ายๆ แต่ประโยชน์นี้สูงมาก เพราะว่านอกจาก น้องๆที่เป็นนักศึกษาแพทย์ได้พิสูจน์ตัวเองนะ อันนั้นก็เป็นการพิสูจน์เพื่อเขาก็จะไปทำให้กับคนไข้ต่อๆไป แต่คนดูก็จะรู้นะรู้ไปเลยว่าโรคอย่างนี้ควรระวังอย่างไรนะป้องกันอย่างไรหนักเบาอย่างไรนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือน้องๆเหล่านี้ก็จะมีประสบการณ์ จากคำถามของอาจารย์หมอต่างๆ ที่ช่วยกันตั้งคำถาม เพื่อที่จะให้เขาได้ใช้ความรู้ที่เขามีอยู่นะได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะเพื่อที่จะช่วยสังคมให้ได้ดีขึ้นต่อไปครับ
รายการนี้จริงๆตอนแรกทีมตั้งคำถามเราก็พยายามจะตั้งคำถามให้มันแบบว่า ยากมากๆสำหรับท้าทายนักศึกษาแต่ว่าจริงๆแล้วพอได้คุยกันเนี่ยเราคิดว่าเราลดระดับลงมาดีกว่าให้คำถามมันได้ประโยชน์กับผู้คนแล้วก็คือหลายคำถามเนี่ยที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นคำถามที่เรียกว่า เป็นความเข้าใจผิดที่เวลาเราตรวจคนไข้เนี่ยคนไข้มันจะเข้าใจอย่างเงี้ยผิดแล้วก็มันอาจจะไม่ได้ลงลึกซึ้งแบบระดับแบบ ลงดีฟมากแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ การเข้าใจผิดเนี่ยมันทำให้การรักษามันไปผิดทางนะครับแล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งก็คืออย่างที่ได้กล่าวไปก็คือทำให้นักศึกษาเนี่ยรู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นในการเรียนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าการเรียนแพทย์เนี่ยมันเป็นการเรียนที่ยาวนานมันไม่ใช่เรียนแบบแป๊บเดียวจบไงมันเรียนยาวนานเพราะฉะนั้นช่วงที่เขาท้อช่วงที่เขาเบื่อเงี้ยการมีรายการพวกนี้มาก็ทำให้เขาอยากอ่านหนังสือกระตุ้นตัวเองซึ่งสุดท้ายผลดีก็ไปตกอยู่กับคนไข้แล้วก็กับประชาชนเพราะฉะนั้นผมคิดว่า รายการนี้ก็ ลองติดตามดูนะครับมันจะไม่ใช่แบบว่าหมอแบบหมอจ๋าๆอะไรประมาณนั้นครับ
ครับก็ยินดีมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นรายการแรกนะครับที่ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนก็มีโอกาสได้ช่วยในการออกคำถามต่างๆแล้วก็ได้ว่าคำถามเราอยากจะให้ประชาชนได้รับทราบด้วยในบางประเด็นแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปสำหรับนักศึกษาแพทย์เพราะว่าทุกคนที่เขามาเนี่ยเขามีการคัดการมาเนาะเขาเก่งมากๆเลยนะถ้าเราง่ายเกินไปอาจจะไม่ได้มีการวัดนะครับแต่ว่าถ้ามันยากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวประชาชนก็จะอาจจะเข้าใจยากไม่เข้าใจเราอยากให้ได้คนที่ผู้ฟังเนี่ยได้เข้าใจด้วยครับได้มีความรู้ตามไปด้วยและสนุกไปด้วยกับรายการครับ
คือจริง ๆ แล้วผมไม่ได้มีอะไรเลยครับผมสนุกอย่างเดียวเลย เพราะว่าอย่างที่พี่หมอโจ๊กบอกนะครับว่าจริงๆเราไม่ได้มีความสามารถที่จะไปเรียนหมอได้เนาะพี่ตา เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นโอกาส อย่างมาก ๆ ในฐานะที่เป็นประชาชน หรือว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นคนไข้คนหนึ่งของคุณหมออะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนที่จะไปเจอคุณหมอครับหากเราเจอสถานการณ์แบบนี้ เราเจออาการแบบนี้symptom แบบนี้ จากที่เราเคยเข้าใจกันมาว่ามันน่าจะต้องเป็นแบบนี้แน่ ๆ เลย เราจะได้มีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้น หรือเราอาจจะมีวิธีการรักษาตัวเองก่อนก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะมีสถานการณ์ที่คนใกล้ตัวเราเกิดท่านล้มขึ้นมา แล้วเราอุปกรณ์ขาดปุ๊บ แล้วเราจะต้องแก้สถานการณ์ตรงนี้อย่างไรนี่แหละครับคือ simulator หรือเกมที่มันจะเกิดขึ้นในรายการนี้ เพราะฉะนั้นผมอย่างที่บอกไม่ได้มีอะไร ผมพร้อมสนุก และอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักศึกษา ในการที่จะมีความรู้เพิ่มเติมต่อไปเพื่อมารักษาคนไข้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าเรามี ทีม production ที่ดี เรามีคุณหมอที่ท่านคิดเกมมาเพื่อคุณผู้ชมด้วยคุณหมอดูได้นักศึกษาแพทย์ดูได้คุณผู้ชมดูได้แล้วก็สนุกกันไป หน้าที่ของผมแค่ให้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้บรรยากาศนี้มันสนุกสนานไปพร้อมๆกันไงก็ฝากรายการ The Bone เก่งเข้ากระดูก by ศิริราชด้วยครับ วันพุธที่
17
17 กันยายนนี้นะครับเสนอเป็น EP แรกเลยนะครับ ทางช่อง Workpoint 23 นะครับ เวลา 20:05 น.ฝากไว้ด้วยนะครับ